สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ Channel เทพยุทธ์แห่งจิตวิญญาณนะคะ แพรก็หายหน้าหายตาไปนานเลยนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องราวดีๆให้คุณฟังนะคะ เรื่องราวในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสายธรรมนะ เกี่ยวกับสายธรรมนะ ใครที่เป็นนักปฏิบัติ หรือใครที่ชอบไหว้พระสวดมนต์นะคะ หรือคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนะ ท่านที่ อยู่ในศีลในธรรมก็ได้นะคะ วันนี้ที่จะพูดให้คุณฟังนะคะ ทำไมอยู่ดีๆเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งซึ่งเราเนี่ย รู้สึกว่าการสวดมนต์เป็นสิ่งที่เรา ไม่อยากที่จะปฏิบัติไม่อยากที่จะทำในช่วงนี้ แต่ว่าสิ่งที่อยากทำมากขึ้นก็คือการนั่งวิปัสสนากรรมฐานนะ การปฏิบัติสมาธินะ เป็นเพราะอะไรนะคะ บอกเลยว่าคุณคือคนที่บุญถึงพร้อมแล้วนะคะ กุศลเพิ่มพูนอยู่ในเลเวลที่อัพขึ้นมากแล้วนะคะ ต้องการที่จะเน้นในเรื่องของสายการปฏิบัติจริงๆ เป็นคนที่บุญกุศลถึงพร้อม เป็นช่วงเวลาที่คุณหลายๆท่านเลยนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ เป็นสายนักปฏิบัติจริงๆ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้คุณได้ตื่นรู้ ทำให้คุณได้เข้าสู่ สัญญาณเดิมของคุณ สัญญาณเดิมของคุณในอดีตชาติ และปัจจุบันชาตินะคะ บางคนอาจจะไม่ได้มีสัญญาณเดิมมาจากอดีตชาติ เพียงแต่ว่าทุกครั้งที่คุณสวดมนต์นะ มันอาจจะเป็นการขอพร การอธิษฐานให้ได้ปฏิบัติธรรมได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือเป็นการอธิษฐานจิตนะให้ได้เข้าไปในสู่ของ เขาเรียกว่าในสายธรรมนะคะ ได้บรรลุธรรมในอนาคตการหรืออะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หลายๆท่านเนี่ย ทำให้คุณอยากจะปฏิบัติ อยากจะนั่งกรรมฐาน อยากจะฝึก สมาธิ จริงๆนะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุด คุณทำแล้วเนี่ย มันเหมือนกับติดลมบนนะคะ มันเหมือนว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันได้ผลแล้วมันทำให้เรานิ่ง ทำให้เราเย็นขึ้น ทำให้เรามีสติ มีสมาธิ และที่สำคัญนะคะ มันเป็นการตื่นรู้ระดับต้นๆในเรื่องของ ตัวเรา ใจเรานะคะ ปัญญาของเรา แล้วก็การปฏิบัติตนของเรา แม้เป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยนะคะ การนั่งกรรมฐานทำให้คุณ ได้รู้อะไรที่มันผิดแปลกออกไป นะคะ จากการที่ ถ้าเราถ้าเราไม่ได้เป็นคนปฏิบัตินะคะ ก็อาจจะไม่เข้าใจลึกซึ้งขนาดนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้ว่า คุณยิ่งทำไปแล้วเนี่ย ชีวิตคุณยิ่งดีขึ้น คุณยิ่งทำไปแล้ว มันเกิดผลในแนวทางที่บางครั้งนะคะ หลายๆท่านก็คือมันไม่สามารถที่จะอธิบายได้เลยว่ามันทำให้เราแตกต่างจาก มนุษย์ทั่วไป มันทำให้เราแตกต่างจากบุคคลทั่วไป ซึ่งไม่ได้มาปฏิบัติแล้วก็ พยายามตรงส่วนนี้นะคะทำให้ชีวิตเปลี่ยน ใครก็ตามที่นั่งกรรมฐาน คุณจะได้ คุณจะไม่ได้ระดับเลเวลอะไรเลยก็ตามนะคะทำให้สติคุณ ปัญญาคุณ หรือความคิดความอ่าน แม้การปฏิบัติ ตนของคุณนะคะ แนวทางความคิดจากอดีตปัจจุบันคือมันเปลี่ยนไปมาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณปฏิบัติกรรมฐาน ในขั้นแรกนะคะ เป็นอุปจารสมาธิหรือในขั้นของคานิ คณิกะสมาธิก็ตาม ยิ่งทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปนะคะ ก็คือคุณเปลี่ยนตัวเองได้นั่นเองในหลักความเป็นจริงนะคะ ก็คือมันเป็นสิ่งที่ยิ่งทำยิ่งทำให้เรารู้ว่า มันทำแล้วมันดีนะคะ แล้วก็อยากจะทำไปเรื่อยๆ แล้วหลายๆท่านเนี่ยปฏิบัติกรรมฐานได้ดีมากๆ เพราะมีสัญญาณเดิมอยู่แล้วนะคะ ท่านเนี่ยสวดมนต์มาเยอะมาก สวดมนต์แทบทุกบทนะคะ ใจก็ยังไม่สงบ ยังไม่นิ่งพอเท่ากับตัวเองลองพยายามนั่งสมาธิ ลองพยายามปฏิบัติกรรมฐานดูนะคะ จึงรู้ว่า มันเหมือนเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ คุณมากกว่าในการปฏิบัตินะคะ และที่สำคัญเนี่ย บทสวดมนต์นะคะ ก็คือการสรรเสริญพุทธคุณ ธรรมคุณนะ บางส่วนก็เป็นคาถาเพื่อป้องกันหรือเป็นคำสอนของพุทธองค์นะคะ ซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็ยิ่งสวดยิ่งอ่านยิ่งเข้าใจแล้วก็ยิ่งไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่เชิงว่ายึดติดนะคะ คือคุณไม่ได้ คุณไม่ได้ใจจดใจจ่อกับสิ่งนั้นจริงๆนะคะ เน้นมาเรื่องของการทำสมาธิทำให้ตัวเองเนี่ย สงบทำให้ตัวเองสามารถแก้ไขปัญหาได้นะคะ เหมือนกับว่าการทำด้วยตัวเราเองนะคะ อธิษฐานขอพรหรือทำจิตให้สงบ มันก็เหมือนกับเป็นพรที่คุณให้ตัวเองอยู่ทุกวัน ไม่พูดว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะคะ มีสติ มีสมาธินะคะ มีความตั้งใจ มีความเข้าใจ คุณทำอะไรมันก็จะไม่ผิดพลาด คุณทำอะไรมันก็จะมีความสุข เรียกได้ว่ามันทำให้ตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างนะ สำหรับใครที่เป็นคนที่ปฏิบัติหรือเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธินะคะ ตรงส่วนนี้จะตอบโจทย์และจะทำให้คุณเข้าใจโลก เข้าใจตัวเอง เข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวันมากขึ้นนะ จึงทำให้ เหมือนกับชอบตรงการนั่งกรรมฐานแล้วนั่งสมาธิมากกว่านะคะ เป็นในลักษณะนี้ แต่จะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบางท่านเนี่ยคุณ คุณไม่ได้สวดมนต์เลยนะคะ เริ่มเข้ามาในการปฏิบัติเนี่ยนั่งกรรมฐานอย่างเดียว บางครั้งนะก็เหมือนข้ามขั้นนะคะ เพราะบุญกุศลของแต่ละคน ตัวตนของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนมีบุญมากนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไร บุญเก่าสะสมมาในอดีตชาตินะคะ บางท่านก็นั่งสมาธิแล้วไปได้เลย บางท่านเนี่ยหลายๆท่านส่วนใหญ่ต้องเริ่มจากการสวดมนต์นะ สวดมนต์ภาวนา นั่งกรรมฐานนะควบคู่กันไปนะคะ แต่ก็มีหลายคนที่ ไม่ได้สวดมนต์อะไรมาก หรือไม่สวดอยู่ดีนั่งกรรมฐานแล้วก็ไปได้เลย ติดได้เลย ต่อได้เลย ไปฌานหนึ่งฌานสองนะคะ แต่ขอบอกว่าน้อยมากนะ อะไรที่ข้ามขั้นบางครั้งเนี่ย ใจเราอะในแต่ละวันเราเจอเรื่องอะไรที่เยอะแยะมากมาย เหมือนมารุมมาสมอยู่ในหัวสมองในจิตใจในความรู้สึกเรานะคะ เราจะต้องละเอาสิ่งนี้ ออกให้มันใสให้มันสะอาดให้มันโล่งให้มันโปร่งด้วยการสวดมนต์ไปเรื่อยๆก่อนนะ จากนั้นค่อยมาเพิ่มในการนั่งกรรมฐาน อันนี้ก็จะดีมากนะคะ และที่สำคัญอะคือทำแล้วมันเกิดผล ทำแล้วมันได้ผลนะคะ มันไม่สามารถที่จะอธิบายอะไรได้เป็นการส่วนตัวนะคะ หลายๆคนที่เข้ามาฟังคุณก็รู้อยู่แล้วนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งที่ทำ สิ่งที่พยายามจะเป็น สิ่งที่พยายามจะปฏิบัตินะคะ มันจะเกิดผลกับตัวคุณและคนในครอบครัวคุณ หรือแม้แต่งาน แม้แต่สิ่งที่คุณเป็นอุปสรรคกำลังเผชิญอยู่ นะคะ จากร้ายกลายเป็นดี จากศัตรูเป็นมิตร หรือแม้แต่ ชีวิตคุณสิ้นหวังท้อแท้มากๆนะคะ แต่กลับว่าเหมือน มีคนมาชักนำ มาชุดช่วยคุณไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออะไรก็ตามนะคะ หรือว่าแม้แต่สถานการณ์บางอย่างที่มันพลิกชีวิตคุณให้ดีขึ้น แต่ว่ามันจะช้าหรือว่ามันจะเร็วนะคะ อยู่ที่ตัวคุณ อยู่ที่จิตใจ อยู่ที่การปฏิบัติ อยู่ที่ พื้นฐานเดิมของคุณนะคะ บางคนเนี่ยได้อะไรดีๆ มากเลย เข้ามาในชีวิตจากการปฏิบัติตรงนี้นะคะ แล้วแพรก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่บอกทุกคนว่า สิ่งดีๆที่พยายามทำไปนะคะ โดยเฉพาะการนั่งกรรมฐาน ถ้าใครที่คุณนั่งแล้วคุณเคยสงบมากๆ จนชนิดที่ถึงฌาน หรือใกล้ถึงฌาน คุณจะรู้ว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เรารู้ว่าความสุขทั้งหมดในโลกใบนี้นะ ไม่มีอะไรที่มันเท่าสิ่งนี้ แล้วถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้นะ คุณจะเข้าใจว่า มันเป็นความสงบ มันเป็นความเยือกเย็น เป็นความ เหมือนปาฏิหาริย์อย่างหนึ่งที่ทำให้เข้าใจว่าเออการ ปฏิบัติฌานสมาธิอ่ะมันมีความสุข ที่แท้จริงเนี่ยแล้วมันเกิดขึ้นจริงๆนะคะ จะยกตัวอย่างเรื่องของตัวเองให้คุณฟังนะคะ ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วอ่ะ คือนั่งสมาธินะคะ ก็คือนั่งกรรมฐานเนี่ยแบบธรรมดาปกติเลยนะ กลางวันด้วยนะคะ คือมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันรู้สึกดีมากๆ มัน โหเหมือนตัวเบามากๆเลยทุกคนนะคะ ทำให้จิตเราว่างแล้วก็สงบ อาจจะพูดเรื่องของตัวเองให้ฟังนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย นะคะ เราก็รู้สึกว่าโหมันมีความสุขมากๆ ไม่เคย มีความสุขไม่เคยเจอเจออะไรในแบบนี้มาก่อนที่มันเป็นความสุขที่มันไม่สามารถหาได้จากเงินทองหรือความสุขทางกายนะคะ ขออภัยค่ะ ความสุขในกาม ความสุขในการที่เราได้สิ่งนั้นสิ่งนี้อะ ความสุขจากการพอใจที่เราได้รับความรักความใส่ใจหรือว่าเราได้รักใครได้ทำอะไรดีๆให้ใครอะค่ะ มัน ตรงกันข้าม จากสิ่งนี้เลย มันเป็นคนละรูปแบบเลยค่ะ ซึ่งมันอธิบายไม่ถูกนะ ถ้าใครที่เคยปฏิบัตินะคะ จะรู้สึกว่าการที่เราจะได้ ไม่ว่าจะขั้นหนึ่งขั้นสองหรือจะได้ฌานอะไรก็ตาม มันเป็น สิ่งที่พิเศษมากๆจนลืมไม่ลงเหมือนกับ หลายๆท่านที่เขาเป็นเกจิอาจารย์แล้วติดในฌานนะคะ มันมีอยู่จริงแล้วมันเป็นสิ่งที่คือสามารถที่จะติดตรงนี้ ได้เนี่ยค่ะ ก็คือติดในการนั่งกรรมฐานติดในฌานอันเนี้ยเออมันเกิดขึ้นได้ เพราะว่า มันเหมือนกับกิเลสอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ คนที่ปฏิบัติ ในขั้นที่จะบรรลุอรหันต์เนี่ยไม่สามารถที่จะ ปลดปล่อยตรงนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นความสุขซึ่งยากที่จะอธิบายนะคะ ก็อยากจะพูดให้ทุกคนฟัง ถ้าใครถึงมากกว่านี้หรือใกล้จะถึงหรือเป็นในลักษณะนี้นะคะ บุญถึงพร้อมของคุณ คุณเป็นคนที่โชคดีมากๆ ใครที่มาฟังคลิปจนถึงณเวลานี้นะคะ ขอให้คุณปฏิบัติ ได้ดี ขอให้คุณมีความสุขมากๆนะคะ